สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงแข่งขันแล้วก็ประกวด
บ่แข่งขันนี่พอบ่แข่งขัน
ที่ บ่แข่งบ่
ทุกคนสิออก ยูทูบ
โอ้ที่ <laughs> ว่าสิไปแข่งกันบ่แม่น
บ่แข่งขัน อ๋อช่องไหนที่ได้ subscribe หลายก็มู
เอาบ่ได้แข่งขันครับบ่ได้แข่งขันนะครับเป็นการฝึกฝน
เอาเริ่มต้นนะคะ หนึ่งสองสาม
CPR นะครับเริ่มต้น ซี พีอาร์
ฮัลโหลหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมคะ
การช่วยชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
มีคนไข้หญิงนะคะอายุประมาณหกสิบเก้าปีนะคะไม่รู้สึกตัวค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่ข้างการไฟฟ้าตำบลหัวขวางค่ะ
คนไข้มีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นเบาหวานความดันค่ะ
เป็นเบาหวานความดัน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้รถ อี เอส ออกไปรับนะคะ
ชื่อผู้แจ้งนะคะนางสาวกอค่ะ
นางสาวก
ค่ะ
กกกกก
ค่ะเบอร์
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนคะ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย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 ์สี่สี่สี่ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้เด้อ
<laughs>
มีแต่กระดิ่งติ
เก็บภาพบรรยากาศกันเห็นเบิดทุกคนเด้อบัดนี้
อีว่าถ้าได้หอดอีกดู อืมเอาเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ยหัวลูกก็แตก
อย่างไร
ว่าต้องไปจับที่ประจรอีก เอาเลยนำเลยเออเห็นไหม ไปท้ายกันมาแล้วเนี่ยเง
<laughs>
อันนี้เป็นผู้ชาย จะมาเร็วๆช้าๆจะมา อัน โอ้ลงอีกจังหน่อยเนี่ย ฮะ ลงลึกๆเลิกเลิกหนักหนัก อ่ะ วิดีโอเราบันทึกห้านาทีอยู่ดิ
เห็นเบิดสุคนเด้อเข้าไปเบิ่งกลุ่มเฮาทีมเฮารุ่นเฮา เห็นเบิดเลยครับ
ฟื้นแล้วค่ะ ทางนั้นยังไม่ฟื้นค่ะ ฟื้นพร้อมกันเมื่อไหร่ดิ โอเคปรบมือให้หน่อยค่ะ คืนนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ เป็นยังไงจ้ะมือแรงให้ไปฝึกกับหมอน เนาะให้ไปฝึกกับหมอนนะคะเพื่อที่ได้ให้ มือนี้ให้มันได้ประโยชน์นะคะมาแล้วให้มันได้ประโยชน์นะคะอามีผู้ใด บางอาจที่ที่สามว่า ใกล้ได้กลับมาแล้วพี่ผู้ใดอยากถามอย่างก็จะ บอกเข้าใจดีเมื่อ แน่ใจข้าตาหัวบ่เป็นนี่อืม อ่าถ้าว่ามีผู้ใดถามค่ะคุณลุงมีอย่างเสริมบ่บ่มีเสริมตัวข่อยกับอย่างเมียบ้านคือกันก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะอสมทุกคน หวังว่าสิกด subscribe กับกดกระดิ่งให้ได้เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ช่องไหนช่องคลอดไหน
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่
รุชลีจ้ะ
พี่นุชลีนะคะและทีมงาน
รุชลีลูกตะวันเนี่ยจันจุฑามา
ค่ะค่ะขอปรบมือขอปรบมือให้พี่เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเท่ากับเบรกอีกจักสิบนาทีเนาะแล้วก็ค่อยให้คุณพี่บุญเลื่อนมาเบาเรื่องสุดท้ายนะคะ
นั่นเลยครับตัวนี้
ค่ะ เบรกสิบนาทีค่ะ
ครับช่วงเบรกแล้วนะครับพักเบรกพักเบรกแล้วนะครับหลังจากนั้นก็สิเข้าห้องน้ำบางท่า กินกาแฟกันจะข้าว แล้วก็จัง เข้าสู่วิชาการต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe หาคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official นะครับบ่ได้ไปหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเอ้ยโควิด เพิ่นเลยเอิ้นมาฝึกหมอประจำบ้าน งานอสมงานอาสาสาธารณสุข ตามหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเนาะพี่น้องปองปานนี่คือรุ่นที่ หนึ่งระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองมกรานะครับอบรมสามมือรุ่นที่สองกับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ อบรมหมอชาวบ้านหมอประจำบ้าน นะครับ อยู่ในช่วงพักเบรกนะครับพี่น้องอสมเฮาสุขุทุกคน หลังจากรับวิชาการเรียบร้อยนะครับ ก็ พัก ผ่อนตามอัธยาศัยกินน้ำกินทากินขนมข้าวต้มกันจักข้าวหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะครับที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ นี่ชีวิตของ อาสาสาธารณสุขนะครับ เป็นกลุ่มบุคคลที่ เหตุงานเพื่อสังคม เหตุงานเพื่อพี่เพื่อน้อง ชาวบ้าน นะครับช่วงนี้ก็งานหนักกันจังน้อยนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า แต่ละหมู่บ้าน แต่ละชุดนะครับกับปฏิบัติหน้าที่คัดกรอง พี่น้องผู้เพิ่นมาแต่ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอในเขตพื้นที่สีแดงเขตพื้นที่สีเหลือง แต่ละหมู่บ้านก็สิมีกันมาหลายคนนะครับในช่วงปีใหม่ หลายผู้หลายคนเพิ่นออกมาจาก กรุงเทพครับผมครับเชิญก่อนเลยครับเชิญก่อนเลย นี่คือรุ่นที่หนึ่งของปีนะครับรุ่นที่หนึ่งของปีรุ่นที่สองกะอีกประมาณสองมื้อนะครับวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดสามมื้อนะครับ
มันยังบูด เอาแก้วมาใส่ไป ได้ค่ะ
หลังจากรับน้ำรับขนมเรียบร้อยก็ไปนั่งดื่มนั่งกินตามอัธยาศัย ที่ว่าเป็น กลุ่มนักรบเสื้อสีเทานะครับกลุ่มอสม หมอคนที่หนึ่งนะครับ หมอใกล้บ้านหมอใกล้โตหมอหมอใกล้ใจนะครับ นี่คือสามหมอมอบเป็นของขวัญให้กับพี่กับน้อง ในช่วงปีใหม่
ข้างหลังแท่งข้างหลังก็ได้ค่ะสิมาเพิ่ม
อืม
อันอันมาดูดมาดูดข้างๆนี่เฮ็ดดูดมาดูดข้างๆทางเพิ่น นั่นเหยือกตั้งไว้เติมเอามานี่
<laughs> เฝ้าดูดเฝ้าเบิดเฝ้ามาเพิ่มมาเติมครับ
มาเติมได้เด้อจ้ามาเติมได้จ้า
<laughs> เติมได้ มาเติมได้นะครับมาแล้วมาแล้วไปแล้วนะครับไปได้เบิดทุกคนแล้ว
เอาแก้วเก่ามาซิมโคก
นะครับ ผมรับได้ไปน้อนี่
คุณพ่อเอาพุ่นเด้อค่ะเด้อพุ่น
อืมทั้งพี่ครับกับทั้งพุ่นครับ
เอาทางนั้นเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นเพิ่มค่ะเนี่ย
อืมทั้งเพื่อน
บ่เอาลูกแก ถ้าเพิ่มมาทางนี้เด้อค่ะใช่ล่ะไปเพิ่มมา
ใกล้แล้วมั่ง มานี่เขาคิ้วรับน้ำน้ำเพิ่นกันพี่น้องบ้านนี่ <laughs> เขาคิ้วรับเพิ่นน้ำน้ำกันรับน้ำน้ำเพิ่นกับเพิ่นนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าก็เฮ็ดหยังไว้ให้หลานต้มมาม่าไว้แล้วก็ซื้อไส้กรอกมาไว้
โชคดีมีชัยร่ำรวยสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งแหนมเฮ็ดหยัง